ตรงนี้นะครับผมได้รับเงินมาที่ 20 บาทนะครับกดถอนเงินตอนนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คที่ประวัติการแลกตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่ผมทำการถอนไปนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนาะก็รอเงินเข้านะครับไม่เกิน 10 นาทีเงินเข้าแน่นอนนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็มีรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับมาแจกให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผมใครที่ต้องการอยากจะรับโค้ดอั่งเปาฟรีฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพียงแค่เรานะครับกรอกรหัสโค้ดอั่งเปาเนี่ยก็สามารถลุ้นรับเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet จากโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการรับโค้ดอั่งเปากันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะมีแอปกันอยู่แล้วนะครับผมมีชื่อว่า TapCoin นะทุกคนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยส่วนใครที่มีแอปอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปรอรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้แค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยวิธีการสมัครนะครับจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของแอป TapCoin นะครับต่อมานะครับผมเมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดแอปขึ้นมาเลยนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยเพื่อนๆน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะว่าตัวแอปเนี่ยใช้งานอย่างไรทำเงินอย่างไรนะครับเมนูด้านล่างนะครับเป็นหน้าแรกนะครับมินิเกมกิจกรรมและก็ฉันนะครับแอปนี้จะเป็นการทำภารกิจนะครับจากการดาวน์โหลดเกมเล่นเกมแล้วก็ทำภารกิจเชิญเพื่อนนะครับถึงจะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองด้านบนตรงนี้เมื่อเรามีคะแนนเหรียญทองแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาไปใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet ได้ด้วยนั่นเองนะครับการถอนเงินนะครับก็กดเข้ามาที่ฉันนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่การถอนตรงนี้ได้เลยนะครับ200 500 แล้วก็ 1,000 นะครับในส่วนของหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจนะครับวงล้อแห่งโชคเกมสุดฮอตรายได้จากการดูวิดีโอโค้ดอั่งเปาเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็ภารกิจทั้งหมดตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการติดตั้งดาวน์โหลดเกมลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนนั่นเองนะครับเราก็เลือกตัวเกมได้เลยว่าเราจะทำการติดตั้งดาวน์โหลดเกมไหนลงในเครื่องของเรานะครับต่อมานะครับผมอยากจะให้ทุกคนดูการเชิญเพื่อนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามีคนคอมเมนต์แล้วก็ inbox มาสอบถามนะครับในส่วนการเชิญว่าเชิญอย่างไรเชิญกี่คนถึงจะได้รับเงินนะครับซึ่งการเชิญเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับผมตัวนี้นะครับ 35% นะครับแล้วเราจะได้รับเงินอย่างไรนะครับให้เราดูกฎกติกาตรงนี้นะครับด้านขวามือเนี่ยมันจะมีบอกว่ารางวัลที่เราได้รับเนี่ยเราจะได้รับรางวัลเท่าไหร่แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเนี่ยอยู่ที่ระดับกี่เปอร์เซ็นต์ตามระดับเลเวลก็คือเขาจะมีระดับเลเวลให้เราตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล5นะครับก็คือ600นะครับผมคำเชิญ30 วันก็คือแนะนำเพื่อนไป30 วันนะครับ30 วันเนี่ยได้มา600 คนนะครับแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยจะอยู่ที่ 35% นะครับผมแล้วก็ดูค่าคอมมิชชั่นของเพื่อนๆได้เลยว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ในส่วนของการเชิญ แล้วก็กฎกติกานะครับเขาก็จะมีบอกตามนี้นะครับผมควรที่จะให้เข้าใจนะสำหรับการเชิญเพื่อนเนาะทำได้ทุกคนเลย ต่อมานะครับมินิเกมนะครับเป็นการเล่นเกมโดยที่เราไม่ต้องติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดเข้าไปเล่นผ่านแอป TapCoin ได้เลยนะครับกิจกรรมนะครับก็จะเป็นการเช็คอินนะครับเชิญเพื่อนนะครับภารกิจรายวันสามารถทำได้เลยนะครับในส่วนของภารกิจตรงนี้เราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้นะตามความสะดวกของเราเลย ภารกิจอื่นๆนะครับก็จะมีการลองเล่นนะครับวงล้อเชิญเพื่อนแล้วก็โบนัส VIP นะครับมีประมาณนี้ฉันนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการถอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับในการถอนเงินเนี่ยคือเราไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้เนาะเมื่อเรามีคะแนนครบตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับกดถอนเงินตรงนี้เลย ในการถอนเงินเนี่ยก็จะมี 200 แล้วก็ 500 นะครับแล้วก็ 1,000 สูงสุดนะครับก็ได้ถอนเงินไปล่าสุดอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับก็ได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังเล่นแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะยังจ่ายเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการรับโค้ดอั่งเปานะครับกดมาที่หน้าแรกนะครับแล้วก็เลือกไปที่เมนูโค้ดอั่งเปาได้เลยโค้ดอั่งเปาเนี่ยมียอดเงินจำนวนจำกัดเนาะใครที่ทันเนี่ยก็จะได้รับเงินไปส่วนใครที่ไม่ทันจะได้รับในส่วนของคะแนนไปสะสมแทนเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ในช่องนี้เลยแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปพิมพ์ตามผมนะสำหรับโค้ดอั่งเปานะครับผมก็มีภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นตัวพิมพ์เล็กเนาะพิมพ์ตามนี้ได้เลยใครที่ดูไม่ทันก็กดหยุดคลิปไว้แล้วก็กรอกนะครับแล้วกดแลกรับได้เลย ตรงนี้นะครับผมได้รับเงินมาที่ 20 บาทนะครับกดถอนเงินตอนนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คที่ประวัติการแลกตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่ผมทำการถอนไปนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนาะก็รอเงินเข้านะครับไม่เกิน 10 นาทีเงินเข้าแน่นอนนะครับใครได้รับเงินกันกี่บาทก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับถ้าอยากให้ผมมีโค้ดอั่งเปามาแจกอีกเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการรับโค้ดอั่งเปากันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะมีแอปกันอยู่แล้วนะครับผมมีชื่อว่า TapCoin นะทุกคนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้ได้เลย ส่วนใครที่มีแอปอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปรอรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet ได้เลยนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้แค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย วิธีการสมัครนะครับจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไร ในส่วนของแอป TapCoin นะครับต่อมานะครับผมเมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดแอปขึ้นมาเลยนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยเพื่อนๆน่าจะรู้จักอยู่แล้วเนาะว่าตัวแอปเนี่ยใช้งานอย่างไรทำเงินอย่างไรนะครับเมนูด้านล่างนะครับเป็นหน้าแรกนะครับมินิเกม กิจกรรมและก็ฉันนะครับแอปนี้จะเป็นการทำภารกิจนะครับจากการดาวน์โหลดเกมเล่นเกมแล้วก็ทำภารกิจเชิญเพื่อนนะครับถึงจะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองด้านบนตรงนี้ เมื่อเรามีคะแนนเหรียญทองแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาไปใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet ได้ด้วยนั่นเองนะครับการถอนเงินนะครับก็กดเข้ามาที่ฉันนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่การถอนตรงนี้ได้เลยนะครับ200 500 แล้วก็ 1,000 นะครับในส่วนของหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจนะครับวงล้อแห่งโชคเกมสุดฮอตรายได้จากการดูวิดีโอโค้ดอั่งเปาเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็ภารกิจทั้งหมดตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการติดตั้งดาวน์โหลดเกมลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนนั่นเองนะครับเราก็เลือกตัวเกมได้เลยว่าเราจะทำการติดตั้งดาวน์โหลดเกมไหนลงในเครื่องของเรานะครับต่อมานะครับผมอยากจะให้ทุกคนดูการเชิญเพื่อนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามีคนคอมเมนต์แล้วก็ inbox มาสอบถามนะครับในส่วนของการเชิญว่าเชิญอย่างไรเชิญกี่คนถึงจะได้รับเงินนะครับซึ่งการเชิญเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับผมตรงนี้นะครับ 35% นะครับแล้วเราจะได้รับเงินอย่างไรครับให้เราดูกฎกติกาตรงนี้นะครับด้านขวามือเนี่ยมันจะมีบอกว่ารางวัลที่เราได้รับเนี่ยเราจะได้รับรางวัลเท่าไหร่แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเนี่ยอยู่ที่ระดับกี่เปอร์เซ็นต์ตามระดับเลเวลก็คือเขาจะมีระดับเลเวลให้เราตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล5นะครับก็คือ600นะครับผมคำเชิญ30วันก็คือแนะนำเพื่อนไป30วันนะครับ30วันเนี่ยได้มา600คนนะครับแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยจะอยู่ที่ 35% นะครับผมเราก็ดูค่าคอมมิชชั่นของเพื่อนๆได้เลยว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ในส่วนของการเชิญแล้วก็กฎกติกานะครับเขาก็จะมีบอกตามนี้นะครับผมควรที่จะให้เข้าใจนะสำหรับการเชิญเพื่อนเนาะทำได้ทุกคนเลยต่อมานะครับมินิเกมนะครับเป็นการเล่นเกมโดยที่เราไม่ต้องติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดเข้าไปเล่นผ่านแอป TapCoin ได้เลยนะครับกิจกรรมนะครับก็จะเป็นการเช็คอินนะครับเชิญเพื่อนนะครับภารกิจรายวันสามารถทำได้เลยนะครับในส่วนของภารกิจตรงนี้เราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้นะตามความสะดวกของเราเลยภารกิจอื่นๆนะครับก็จะมีการลองเล่นนะครับวงล้อเชิญเพื่อนแล้วก็โบนัส VIP นะครับมีประมาณนี้ฉันนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการถอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับในการถอนเงินเนี่ยคือเราไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้เนาะเมื่อเรามีคะแนนครบตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับกดถอนเงินตรงนี้เลยในการถอนเงินเนี่ยก็จะมี200แล้วก็500นะครับแล้วก็1,000 สูงสุดนะครับก็ได้ถอนเงินไปล่าสุดอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับก็ได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังเล่นแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะยังจ่ายเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการรับโค้ดอั่งเปานะครับกดมาที่หน้าแรกนะครับแล้วก็เลือกไปที่เมนูโค้ดอั่งเปาได้เลยโค้ดอั่งเปาเนี่ยมียอดเงินจำนวนจำกัดเนาะใครที่ทันเนี่ยก็จะได้รับเงินไปส่วนใครที่ไม่ทันจะได้รับในส่วนของคะแนนไปสะสมแทนเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ในช่องนี้เลยแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปพิมพ์ตามผมนะสำหรับโค้ดอั่งเปานะครับผมก็มีภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นตัวพิมพ์เล็กเนาะพิมพ์ตามนี้ได้เลยใครที่ดูไม่ทันก็กดหยุดคลิปไว้แล้วก็กรอกนะครับแล้วกดแลกรับได้เลยตรงนี้นะครับผมได้รับเงินมาที่20 บาทนะครับกดถอนเงินตอนนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คที่ประวัติการแลกตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่ผมทำการถอนไปนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนาะก็รอเงินเข้านะครับไม่เกิน10นาทีเงินเข้าแน่นอนนะครับใครได้รับเงินกันกี่บาทก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับถ้าอยากให้ผมมีโค้ดอั่งเปามาแจกอีกเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ